เราเหนื่อย เราหิวเราหนาว เราสู้เราทน นี่มันถลอกปอกเปิก แม้แต่ คำชี้แนะบอกกล่าวจากครูบาอาจารย์บางครั้งมันกระทบกระเทือนจิตใจ มันบีบคั้นจิตใจของเรา อย่างที่กล่าวนั่นแหละเหมือนมันแทงใจดำของเรา แต่เราก็สู้ก็ทนไปฟังไปทำไป นี่มันขึ้นสวรรค์แบบถลอกปอกเปิกปฏิปทาที่เราทำนี่มันเป็นไปเพื่อสุคติ เพื่อความคลาย จากความยึดมั่นถือมั่น นี่มันจะเป็นปัจจัยไปสู่สวรรค์ไปสู่นิพพาน กับอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งลงนรกด้วยรอยยิ้มเขาเพลิดเขาเพลินเขาเล่นสนุกสนาน เขาคิดว่าการดื่มการกินการเที่ยวการเล่นต่างๆพาให้เขาเกิดความสุข นั่งเล่นไพ่ได้ทั้งคืนนั่ง ดูละครได้ทั้งคืนดูหนังดูหมอลำ ได้ทั้งคืน กินเหล้าเมาสุราเที่ยวเตะเฮฮาได้ทั้งคืน นี่เขายิ้ม หน้าตาเบิกบาน แต่การยิ้มหน้าตาเบิกบานนั้นเป็นไปเพื่อนิรยะเป็นไปเพื่อทุกขติ เพื่อนรกเพื่อเปรตเพื่ออสุรกายเพื่อสัตว์เดรัจฉาน ทำไปเถิดท่านทั้งหลายพระพุทธเจ้าท่านเดินไปก่อนพวกเราแล้ว แม้จะปฏิบัติธรรมทั้งน้ำตา มันจะเก็บจะปวดรวดร้าวบ้าง แต่เป้าหมาย ที่เราจะไปนั้น มันจะไม่มีความเก็บปวดรวดร้าวอีก ยอมลำบาก ตอนนี้นะ อย่างที่สำนวนเขาพูดยอมลำบากเมื่อหนุ่มดีกว่ากุ้มตอนแก่นี่ แล้วเราจะพบของดีในภายภาคหน้า ถ้าเรา ไม่อาจหาญในบัดนี้ เราหลบลี้ หลบลี้หนีจากพระกรรมฐานไป ไปนอนสบายอยู่คิดว่านอนสบายอันนั้นนอนอันตรายนะไม่ใช่นอนสบายนอนอันตราย นอนกอด โมหะนอนกอดราคะโทสะโมหะอยู่ นอนกอดอสรพิษนะนะ ไม่ใช่นอนสบายนอนอันตรายอย่างนั้น เราลำบากตอนนี้นี่มันจะเป็นผลดีต่อไปภายภาคหน้าแล้วเราจะไม่พบกับความลำบากอีกเลย อย่างเก๊กจีนเขาสอนลูกนี่ ให้ลำบาก ให้ตื่นดึกลุกเช้า ให้รู้จักกับความลำบาก แล้วลูกจะไม่ ไม่รู้ความลำบากอีกเลย ฝึกให้ชินชากับความลำบาก เพราะความลำบากนั้นมันมันเป็นผลส่งให้ ชีวิตของเขาเจริญขึ้นเขาขยันขึ้น เมื่อขยันขึ้นความลำบากก็น้อยลงน้อยลง แล้วก็หมดไปเขาก็ไม่พบกับความลำบากเขาก็สอนลูกของเขาดี เราท่านทั้งหลาย พากันเดินตามทางที่พระพุทธเจ้าเดินไปก่อนพวกเรา พระ อริยสงสาวกเดินไปก่อนพวกเราก็เดินไปตามทางสายนี้ มันจะลกชัดยิ่งกว่าน้ำสนกอไผ่ แต่ถ้าเรามีกำลังใจที่อาจหาญแก้วกล้า ฝ่าฟันไป มีวชิราวุธ หลวงพ่อบุญมากท่านจะพูด ว่าถ้าเรามีอาวุธถือไป มีขวาน อ้าวฝ่าฟันไปมันจะมีอุปสรรคกวาดน้ำ ขวานฟันเปี้ยงเปี้ยง ให้อุปสรรคทั้งหลายนั้นมันพังพินาศไป เราก็เดินไป แม้จะเผลอล้มบ้างเอาลุกขึ้นมา เอามืออุดแผลไว้ หาใบสาบเสือ สกัดไม่ให้เลือดมันออกเดินต่อไป เป้าหมายอยู่ข้างหน้ามีอยู่ใกล้แล้ว ฝ่าฟันไป แม้ชาตินี้ ความสุขที่ได้แบบโลกโลกจะได้แค่นี้ พอต่อไปนี้ ฉันจะหาความสุขจากการประพฤติปฏิบัติธรรม มันเป็นความสุขที่เยือกเย็นมันไม่เผาไหม้มันไม่เดือดร้อน ก็ช่างมัน เราจะต้องอาจหาญแก้วกล้า และธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า ถ้าเรานั่งฟังหลวงพ่อท่านบรรยายไปเมื่อกี้ ก็จะมีองค์ประกอบที่สี่ปรากฏขึ้นมาว่า สัมปหังสนา ทำให้เพลิดเพลิน เกิด ธรรมปีติ เอิบอิ่ม เอิบอิ่มตัวนี้คือไม่อิ่มในการฟัง ฟังทีไรได้สุขทุกที ฟังแล้วอยากจะฟังอีก ฟังแล้วมันทำให้ คลายความทุกข์ความเศร้าโศกความ อุกอั่งสังขยาทั้งหลายทำให้เข้าใจการดำเนินชีวิตทำให้เข้าใจชีวิตได้ดีขึ้น นี่ลักษณะของการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ สันทัศนา พูดย่อๆว่าชี้แจงให้เห็นชัด สมาทปนา ชวนใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ สมุตเตชนา ปลุกเร้าจิตใจให้อาจหาญแกล้วกล้า สัมปหังสนา ทำให้เพลิดเพลิน ไม่เอิบอิ่มในการฟัง เราฟังแล้ว น้อมเข้าไปในจิตในใจนี่แหละทวงกระแสใจเข้าสู่กระแสธรรมนำจิตออกจากเครื่องเศร้าหมอง ถ้าเราทวงกระแสใจเข้าสู่กระแสธรรมมันจะนำจิตออกจากเครื่องเศร้าหมอง ทำเหมือนกับว่าท่านกำลังแสดงให้เราฟังอยู่ จะเกิดความรู้ความเข้าใจแล้วก็น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ ท่านทั้งหลาย ไม่เหลือวิสัยที่จะทำความเข้าใจ ในธรรมะของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรานั่งอยู่ให้รู้ตัวเองว่านั่งอยู่ หายใจเข้า เหมือนกับว่ามันซ้ำๆซากๆพูดอำเดินอะไรก็หายใจเข้าพองหนอยุบหนอแต่ถ้าเราดูดีๆแล้วมันไม่ได้ซ้ำซากนะ มันเป็นของน่าดู มันเป็นของน่า จอบน่าซอม มันเป็นของใหม่เสมอ เราจะเจอสิ่งใหม่ๆอยู่ในในพองในยุบนั่นแหละ ใหม่ๆเราอาจจะดูแค่พองหนอ เห็นมันพองขึ้นยุบหนอเห็นมันยุบลง เมื่อ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาที่กล่าวว่าอินทรีย์ ความเป็นใหญ่ มันมีความเป็นใหญ่เกิดร่วมกับจิตกับใจของเรานี่ มันจะเห็นละเอียดเข้าไปอีก ตั้งแต่มันเริ่มพองอ้าวท่านดูดีๆสิ หายใจเข้าเริ่มพอง พองขึ้นพองขึ้นพองขึ้น บางทีมันดูเป็นช่วงไปนะพอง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  ไม่ใช่ว่าหายใจเข้าแล้วมันพองวึบทีเดียวเลย เริ่มพอง เห็นเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงไป ในขณะที่ก่อนที่มันจะพองเต็มที่ โยคีผู้ภาวนาท่านนั้นจะกำหนดได้ละเอียดเข้าไปอีก โอ้กว่ามันจะพองเต็มที่นี่มันปั๊บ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 ปื๊ดขึ้นมา พองเนาะก่อนที่มันจะยุบอ้าวช่วงที่มันพองเต็มที่ปุ๊บแล้ว มันยุบลงเลยไหมหรือว่ามันนิ่งอยู่ ดูเข้าไปอีก พอหายใจเข้ามาแล้วพองเนาะช่วงสุดหนอนี่ มันยุบลงเลยหรือเปล่าหรือว่ามันหยุดนิ่งอยู่นิดนึง แล้วค่อยยุบลงตอนหายใจออกค่อยยุบลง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 หรือเปล่า นี่มันจะดูละเอียดอย่างนี้ นะ มันเลยไม่ซ้ำซากโอ้มันน่าดูนะนี่นะ น่าศึกษา ทีนี้ เราก็พอทำความเข้าใจได้ว่า โอ้ นี่เนาะที่ท่านเรียกว่า รูป นี่เนาะที่ท่านเรียกว่านาม เข้าใจตรงไหนก็เข้าใจตรงหายใจเข้า พองนั่นแหละชื่อว่ารูป สมมุติบัญญัติว่ารูปพอง ก็รูปท้องของเรานี่แหละท้องของเรามันพองขึ้น ผู้เข้าไปรู้ล่ะอ๋อผู้เข้าไปรู้นั่นคือนาม มีแต่ชื่อ ไม่มีตัวไม่มีตน ชีวิตของคนมันก็มีแค่ของสองสิ่งนี้เท่านั้น คือกายกับใจ หรือนามกับรูป มันอาศัยเหตุอาศัยปัจจัยอย่างไรมันจึงเกิดขึ้น สิ้นเหตุสิ้นปัจจัยอย่างไรมันจึงดับไป อ้าวเห็นไหม มันไม่ได้อันเก่านะที่นี่นะ มันน่าดูกว่าเดิมนะที่นี่ อ๋อมันอาศัยลมเนาะหายใจเข้า พองจึงเกิดขึ้น ความรู้สึกว่าพองก็เกิดด้วย พอหายใจเข้าปั๊บพองเนาะวิญญาณเข้าอาศัย วิญญาณไม่ใช่ผีนะบางคนว่าวิญญาณคือผี วิญญาณคือความ ตัวรู้ รู้อารมณ์รู้อารมณ์ก็คือรู้พองนั่นแหละ สัญญาล่ะตัวจำ มันเกิดนำกัน สัญญาสังขาร เวทนา เกิดนำกันกับวิญญาณ เป็นไทยเดียวกัน หายใจเข้า รู้สึกยังไงสบายหรือไม่สบาย เกิดสุขเวทนาความสบายหายใจเข้าสบายเนาะนั่น เป็นสุขเวทนาเกิดนำกัน เกิดมองเดียวกันกับวิญญาณก็เกิดอยู่ที่พองนั่นแหละ นี่ อันนี้กล่าวขันธ์ห้าเกิดขึ้นอย่างนี้นะ ทำความเข้าใจให้ดี เพราะว่าวันนี้ จะพาขึ้นระยะที่สอง จำเป็นจะต้อง พูดถึง รูปนามขันธ์ห้า ให้เข้าใจกันก่อน หายใจเข้า รูปพองปรากฏนี่คือส่วนของรูป ทำไมถึงชื่อว่ารูป เพราะ มัน รู้อารมณ์ไม่ได้ มันแตกสลาย ด้วยเย็นร้อนอ่อนแข็ง มันเปื่อยมันพังมันเพมันพินาศฉิบหายอยู่ตลอดเวลา ยังหายใจเข้าพอง นอนี่ พองมันอยู่กับที่หรือเปล่ามันไม่ได้อยู่กับที่มันพองขึ้นเรื่อยๆนั่นก็คือมันเปื่อยพังเพพินาศอยู่ตลอดเวลาพองเต็มที่แล้วหายใจออกพองก็ดับไป รูปยุบก็เกิดขึ้น เป็นอย่างนี้ นั่นรูปปรากฏดูส่วนรูป ทีนี้ นามธรรม นามธรรมขันธ์สี่ ขันธ์สี่ขันธ์ก็คือ เวทนาความเสวยอารมณ์หายใจเข้าพองหนอ เป็นสุขหรือเป็นทุกข์หรือเฉยๆอยู่ล่ะ กำหนดได้อ๋อมันเป็นสุขหายใจเข้าสุขหนอนั่นก็คือ สุขเวทนา สังขารเครื่องปรุงแต่ง สตินี้ก็เป็นสังขารเหมือนกันปัญญาก็เป็นสังขารเหมือนกัน แต่ท่านแยกไปกล่าวในอีกส่วนหนึ่งเอาแค่ว่า ปรุงให้ชอบปรุงให้ชังนี่แหละ หายใจเข้าท่านชอบไหมล่ะชอบ ชอบหายใจเข้าโอ้นี่ก็เป็นสังขาร สัญญาที่นี่สัญญาคือความจำ จำว่านี่คือพอง ตัวจำนี่จำความรู้สึกรู้สึกอย่างไรมันก็จำมันจำทั้งรูปจำทั้งนามนะ ไอตัวสัญญานี่ จำได้ว่าหายใจเข้าเป็นอย่างนี้หายใจเข้ายาวหายใจเข้าสั้นเป็นอย่างนี้ วิญญาณก็คือความรู้อารมณ์ นี่ขันธ์ห้าเกิดขึ้นอย่างนี้อาศัยเหตุอาศัยปัจจัยรูป นามของสองสิ่งนี้อาศัยกันและกัน ถ้ากล่าว ตัวตนของเราชีวิตของเรา ก็อาศัยรูปกับรูปกระทบกัน ก็คือพ่อกับแม่อยู่ร่วมกัน น้ำอสุจิของพ่อ เข้าสู่รังไข่ของแม่ อ้าววิวัฒนาการมานั่นก็คือส่วนของรูป เชื้อสเปิร์มน้ำอสุจิของพ่อนั่นเป็นส่วนของรูปไปกระทบกับรูปคือรังไข่เจาะเข้าไปในรังไข่ ไปเติบโตอยู่ในนั้น นั่น คือรูป เกิดขึ้น เราตาย จากชาติโน้น ได้อารมณ์คือ รังไข่ของแม่เป็นอารมณ์ ก็ ปฏิสนธิมาต่อ เข้าไปเกิดในท้อง เหมือนกันกับหายใจเข้าพองหนอ ยุบหนอนี่ พอเกิดขึ้นแล้วเป็นยังไงก็ แปรปรวน สุดท้ายก็ต้องแตกสลายไป ที่นั่งกันอยู่นี้กายยาวาหนังคืบกว้างศอกนั่งกันอยู่นี่ เรียกว่ารูป รูปนั่ง ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอะไร เพียงแต่มาถูกสมมุติกันเฉยๆชื่อดำชื่อแดงชื่อสีชื่อสา แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีชื่ออะไร มันประชุมกันขึ้นด้วยธาตุทั้งสี่เฉยๆ คนเราก็มาบัญญัติมาสมมุติอ้าวเจ้าซื้อนั่นซื้อนี่เด้อ สมมุติเอา นี่ให้เข้าใจอย่างนี้ ฉะนั้นเวลาบอกยืนเฉยอยู่อย่างรู้และเข้าใจ ระยะที่หนึ่งพาเดินขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ ทำเหมือนกับยืนอยู่ผู้เดียว แล้วก็ให้ผูกใจไว้ว่าเรากำลังยืนอยู่เรากำลังยืนอยู่ อ้าวทีนี้ นั่งเฉยอยู่อย่างรู้และเข้าใจไม่มีใครนั่ง ไม่มีใครนั่งแม้แต่คนเดียว ไม่มีเรานั่งซะอีกนะบัดนี้ เป็นแต่เพียงรูปที่นั่งอยู่ ไม่มีนายดำนายแดงนั่งอยู่เป็นแต่เพียงรูป ที่นั่งอยู่เท่านั้น กับนามธรรมที่รู้ว่ากำลังนั่งอยู่เท่านั้น นามธรรมเป็นผู้รู้ตัวที่กำลังดู บางทีมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามีอีกผู้หนึ่งมายืน มายืนดูเรานั่ง ความรู้สึกบางอย่างบางขณะ โอ้โตโคโลนี่นั่งอยู่นี่เนาะไอ้ความรู้สึกมันก็ดูรูปนั่งอยู่นั่น นามไม่ใช่รูปรูปไม่ใช่นามคนละอย่างแต่อาศัย เหตุอาศัยปัจจัย เราอยู่ในภพภูมิที่มีขันธ์ห้า ก็อาศัยนามกับรูปนี้ เป็นไป เหมือนกับ คนตาบอด แต่ขาไม่ดี ก็ต้องขี่คอ อ่าคนคนตาบอด แต่ขาดี กับ คน ตาดี แต่ ขาไม่ดีซะ เป็นง่อยเปี้ยเสียขา ก็ต้องเอาคนตาดีนั้นขึ้นนั่งบ่าคนตาบอด แล้วไอ้ตาดีก็บอกไอ้คนตาบอดพาเดินไป มึงไปทางซ้ายไปทางขวาเดินหน้าถอยหลัง กายของเราก็เหมือนกับคนตาบอดแต่ขาดี เคลื่อนไหวไปมา ใจของเราก็เหมือนกับคนตาดีแต่เป็นง่อยเปี้ยเสียขา ไปลำพังเองไม่ได้ ไปได้อยู่แต่มันใช้ใช้การไม่ได้ อย่างเรา นึกถึงบ้าน จะไปทำอะไรที่บ้านจะไปซักผ้าจะไปถูบ้านจะไปปิดประตูหน้าต่างที่บ้านอ้าวลองนึกไปดูสิ ไปถึงบ้าน จะไปขับรถจะไปทำอะไรที่บ้าน มันไปได้อยู่ใจนะมันคิดไปได้อยู่ แต่มันทำงานไม่ได้ ถ้าไม่มีกายไป ไอ้ลำพังกายนี่ก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีใจ อาศัยอยู่แล้ว มันก็ไม่แตกต่างกับท่อนไม้ก้อนดิน เหมือนคนตายเห็นไหม มันไม่มีใจอาศัยอยู่แล้ว ทำอะไรไม่ได้นอนเฉยตัวแข็ง นี่ให้เข้าใจอย่างนี้ว่ามันเป็นคนละส่วนกัน กายกับใจ หรือนามกับรูป เมื่อเข้าใจได้อย่างนี้ ก็สมควรที่จะขึ้นสู่ระยะที่สอง ในการเดินจงกรม ก่อนที่จะเปลี่ยนอิริยาบถไปสู่การเดินจงกรม ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ใช้อิริยาบถนั่ง ศึกษาชีวิตกับลมหายใจ ให้เข้าใจความเป็นจริงของชีวิต ชีวิตคืออะไร ชีวิตเป็นอย่างไร แล้วจะจัดการยังไงกับชีวิต